ที่ในฐานที่สมคบกันฟอกเงิน
ค่ะ
เห็นบอกไม่มี action ไม่ได้นี่จัดการเลยเห็นไหม
จัดการแล้วนะ
ไปดูกันหน่อยนะฮะวันนี้มีการปิดล้อมตรวจค้น 36 จุดก็ประสานกำลังการระหว่างตำรวจไซเบอร์หรือสอท.กับทางปปง.ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินเนี่ยครับ มีทั้งในกรุงเทพทั้งที่จังหวัดตราดเป็นการตรวจค้นอายัดทรัพย์สินเครือข่ายพัฒสุภาภาหรือว่าลียงพัฒน์สมาชิกวุฒิสภาและเป็นนักธุรกิจชาวกัมพูชาเชื้อสายจีนแล้วเขาเรียกไทยเกาะกงอ่ะคนสองสัญชาติเนี่ย
ค่ะ
เขาเป็นเจ้าของบริษัท LYP Group นะฮะ จุดที่น่าสนใจคือการเข้าไปตรวจค้นห้องชุด2ห้องกลางเมืองนะครับสุขุมวิท เจ้าหน้าที่ไม่พบว่ามีใครอยู่อาศัยมีนิติบุคคลมาดูแลอาคารห้องชุดนี้ฮะเลยตรวจยึดเอกสารทรัพย์สินภายในห้องนะฮะแล้วก็ไปตรวจยึดที่ดินในตำบลวังกระแจะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดอันนั้นมูลค่า5ล้านบาทเงินสดในบัญชีอีก 88.2 ล้าน ปฏิบัติการในครั้งนี้นะครับมาจากตำรวจไซเบอร์เขาไปตรวจสอบพบว่าลียงพัฒน์หรือว่าพัฒสุภาภาและพวกเนี่ย เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับพวกสแกมเมอร์แบ่งงานกันทำลักษณะรับผลประโยชน์แล้วก็เอาเงินมาฟอก นำรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆออกหมายจับผู้กระทำความผิดเครือข่ายนี้อีก5รายนะครับก็มีพัฒสุภาภาใช่ไหมฮะมีโชคชัยสุภาภาอันนี้เป็นคนใกล้ชิดกับนายพัฒน์ ผู้ต้องหาคือคุณผู้ชมที่เห็นว่านามสกุลเหมือนกันไม่ใช่อะไรนะ
อ่า
เขาก็ไปสวมบัตรไงคนไทยอ่ะแถวๆนั้นอ่ะ
อ๋อ จริงๆอาจจะไม่ใช่ญาติ
นี่เป็นคนใกล้ชิด
ค่ะ
ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญา6พฤศจิกายนปี68นะครับแล้วก็มีชาวจีนอีก3รายความผิดฐานสมคบกันตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไปกระทำความผิดฐานฟอกเงินนะฮะ มีรายงานว่าทางรัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีเนี่ย แน่นอนครับหลังจากที่มีการลงนาม MOU ความร่วมมือประสานข้อมูลกันแล้วเนี่ยนะครับให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะฮะเป็นวาระแห่งชาติ ให้แนวทางกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับพรุ่งนี้มีรายงานว่านายกจะแถลงข่าวเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะ
ค่ะ
ประมาณ 9:50 น.
อืมค่ะ
ชิ้นโบแดง
ชิ้นโบแดง <laughs> อันนี้ก็เห็นว่าเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะ
เป็นรูปธรรมนะ
มีการแบบว่าอายัดทรัพย์กันเกิดขึ้นจริงๆ